ความรักมันมีฤทธิ์ซ่อนด้วยพิษ เสน่หา
เสียงสอนรามแหบแห้งไปบ้างก็ต้องประทานอภัยครับพี่น้องตอนนี้เป็นหวัดอยู่นะครับ
คิดถึงแต่สาวเจ้าสุนัน คิดถึงทุกวัน เวลา
คิดถึงแฟน คิดถึงแฟน
ต้องเข้าวัง มาห่างไกล นึกเสียดาย ทิ้งสักดา อยู่เขตแม่ห้ามนางห่วงโทแม่พึ่งรวง มาจากลา
เอาไงก็เอา จะห้าทุ่มแล้ว
รอมืด
มานอนหนาว เฝ้าคิดถึง จนสี่ทุ่มครึ่ง กว่ากว่า
โดนแน่
จะข่มตา ให้มันหลับ ก็เห็นแต่ภาพ สุนันทา
เห็นอะไรก็นึกถึงแฟนไปหมด คิดถึงอะสิ
เฮ้ยสักดอก สักแดง ฟังชี้แจง เจรจา
เอาไงเพื่อน
มีอะไรบอกมาเลย บอกมา
จะไปขึ้นหาแม่นางงามใครจะไป ก็ตาม ตามสักดา
พอไฟดับ คิดสับปะดน วันนี้ลุงพล จะขึ้นหา
เอาละครับ
เดี๋ยวพอไฟจ้าสว่างแจ่น ประเดี๋ยวป้าแตนเขาถีบหน้า ไป เขามีแฟนอยู่แล้ว
ต้องตีตลอดเลยเหรอ
เออ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมที่เคารพ เวลาทำการแสดงยังมีกันอีกยาวไกลคือวันนี้
อยู่ยามตามไฟ แก้วฟ้าไว้ใจ ตัวข้า
มาแล้วครับทางด้านในขุนทนง
มายืนเวรยาม ไอ้ขุนทนงยืนยาม ทำตามคำบัญชา เราเหมือนมดแดงแฝงมะม่วง มาไรกะล่วง ลงมา มายืนนิ่งเนียง มองมอง อยู่หน้าห้องน้องสุนันทา จะหลับหรือยังก็ไม่รู้ ผมยืนยาม ก็หลายนาที ยังไม่มีใครผ่านมา เหตุการณ์ทุกอย่างยังปกติฉันก็อย่างมดจะผ่านไม่ได้ จ้าเขาไม่อยู่หัวหมูก็ไปเที่ยวขุนอยู่คนเดียวปกติ จ้า ทุกอย่างปกติ อยู่คนเดียว หมาแมวทุกอย่างไม่มีคนก็ไม่มี
ไอ้ขุนจะเห็นหรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
สายตาเนี่ยไม่เคยพลาด แว่นตายังแพ้สายตาฉันฉันคมกว่า
ไปแล้วครับ สักดาสักดอกสักแดง
เนี่ย
เออ เห็นแล้วเฮ้ย
เอ๊ะมองมองไป ใจก็ชะงน
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นคน หรือหมา
โบ้
โอ้ไม่ใช่หมาครับแม่นามน ไอ้สองคนมันเป็นคน บ้า <laughs> ตกใจนึก้ว่าอะไร
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปกติปกติ
เออ
องค์แก้วฟ้าภาพมันฟ้อง
ทุกอย่างปกติดี
หัวใจสี่ห้อง มันเรียกหา
มาแล้วครับนี่
หัวใจไฟ เฝ้า ฝัน
ง่วงด้วย
เฝ้ารักมันสุนันทา
อยู่คนเดียวง่วงจัง
ต้องเดินเลี้ยงไม่หันมาแลไปหาคน take care แล้วตัวข้า
ก็ยังปกติดีไม่มีอะไร
หวังประคองเคียงคู่ จะปิดประตู ตีตรา
ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ แงะอีกทีเฮ้ย ตีห้า ฟ้าสาง ผมอยู่ไม่ได้แล้วไอ้ขุนธนงเฮ้ย มุ่งตรง ไปชาลาไปนอน อะไรอ่ะ ทำไมขำทั้งคืนน่ะ น่ารัก ไปนอนก่อนไปไปเข้าเฝ้าเช้า
ไปแล้วครับ คนเจ้าชู้ไปแล้วครับ เฮ้ย ย้อนกลับมาทางด้านนางห้ามสุนันทา
สุนันเอ๋ยสุนันทาให้เกิดปัญหา
โอ้โห
พาปวดหัว
นี่ชุดนอนมึงไงเนี่ยชุดนอนเหรอ
ฮะ กูไปเรียนมาเพิ่งเลิก สักดา เมื่อคราวใด ภายในหัวใจ ยังสั่นระรัว ไม่อยากเห็นแต่มองหาสุนันทา คิดไปทั่ว คิดถึงสักดา พาบอกไม่ ทำไม ทำไม ยังสั่นระรัว น้อง คิดถึงอยู่นั่นแหละ นอนได้แล้วสุนันทา ยังไม่ได้พูดอะไรเลย แหมรู้นะคิดอะไรอ่ะ
มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เอาเถอะนะ รีบนอนกันดีกว่าดึกแล้ว
ไปไปนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปโรงเรียน แหมแต่งใส่ชุดนักเรียนเร็วเหลือเกิน
เด็กวัด เจ้าศักดา
เมื่อดาวเคลื่อนเดือนตก เอารักมาหมก อกมันมัว เจ้าศักดา ชะลาใจ กลัวมีภัย มาพันหัว เมื่อเดือนลับไม่หลับไหล เหมือนหนึ่งหัวใจ มันจะรั่ว เฝ้าแต่คิดถึงสุนันทา ใจหนึ่งกล้า ใจหนึ่งกลัว คอยเปิดห้อง ย่องมาหา คืนนี้สักดา ยอม ทำชั่ว สุนันทา ตรงเข้าลูบแล้วจูบจับ ระหว่างเธอหลับ ไม่รู้ตัว สุนันทา ข้าสักดาเอง
ศักดา ตายแล้ว นี่
คิดถึงจังเลยสุนันทา
นี่ ศักดา มาได้ไงเนี่ยฮะ ตายแล้ว
มาหา
มีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อันนี้หัวหรือท้ายเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ว้าว รู้ปะด้วยพี่ชอบคอสเพลย์อะ
หนูก็แต่งเอาใจพี่อะแหละ
<laughs> นอนเลยนอนเลย
ศักดา เข้ามาที่นี่ยังไงและมีธุระอะไรเนี่ยฮะ
สุนันทา สุนันทารู้หรือเปล่า ว่าพี่ศักดาน่ะนอนไม่หลับเลย หลับตาทีไรน่ะก็คิดถึงแต่สุนันทา ถ้าหากว่าคืนนี้พี่ไม่ได้เห็นหน้าสุนันทา พี่คงนอนไม่หลับแน่ๆ จนพี่เนี่ยห้ามใจตัวเองไม่ได้
พี่นอน
ต้องมาหาสุนันทาถึงที่นี่ สุนันทาอย่าไล่พี่ไปไหนเลยนะ
ศักดา
นะ
รู้ตัวหรือเปล่า ว่าศักดาทำแบบนี้ถ้าหากว่าคนอื่นจับได้ศักดาต้องได้รับความเดือดร้อนนะ
สุนันทา
นี่กลับไปเถอะนะศักดา
เชื่อใจพี่ศักดานะ ไม่มีใครรู้แน่นอน ว่าพี่เนี่ย แอบหาสุนันทาที่นี่
นี่อย่าดื้อได้ไหมบอกให้กลับไปไง
พี่ แต่พี่ยังไม่หายคิดถึงสุนันทาเลยนะ ให้พี่ได้นอนกอดสุนันทาก่อนได้ไหม
เอ๊ะ
นะ
ทำไมดื้อด้านแบบนี้ล่ะฮะ
นะสุนันทา
งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ก่อนรุ่งสางศักดาเนี่ยต้องรีบกลับเรือนไปให้เร็วที่สุดเลยนะรู้หรือเปล่า
ได้เลย
ไม่มีใครเห็นแน่นะ
ไม่มีหรอกจ้ะ
สำหรับค่ำคืนนี้ เด็กวัดนามศักดาเขามีความสุขอยู่กับนางห้าง มาแล้วครับราชบุตรแก้วฟ้า
ถึงตำหนักสุนันทาแล้ว วันนี้จะเป็นว่าจะตาย ต้องบอกรักสุนันทาให้ได้ เดี๋ยวไม่ทันคนอื่น
สิ่งที่พระเอกพบเห็น
สุนันทา
ภาพอยู่เบื้องหน้า
ไอ้ศักดา
มาไม่ทันเขาแล้วครับพี่น้อง
มาช้าหมดสิทธิ์ยิ่งคิดยิ่งเศร้า มาไม่ทันหัวหน้าเราสอนราม มันไม่ดีเลยนะ ไอ้นี่มันน่าประนาม มันคิดเดินข้ามหัวข้า เพิ่งเห็นกับตา ปัญหาของตน สั่งให้ทุกคนจงตื่น ไอ้ศักดา สุนันทา ตื่น
พระท่าน
เฮ้ย เอา
โอ้โห
อย่ามัวทะเลน ทำเป็นละรื่น มึงคิดฝ่าฝืนฟันฝ่า เขาเป็นนางห้ามเฮ้ยมึงต้องเห็นหัวมึงจะกระเด็นศักดาไอ้บัดซบ
ตบหน้าศักดา
สุนันทา
หวังจะลงโทษเจ้านาง
ไม่กล้าตบไป ไอ้ศักดา ไอ้ศักโดงศักแดง มึงทำอะไรมึงรู้อยู่แก่ใจ ตำหนักไม่ห้ามนางหวง ไอ้ยีคนใดเข้ามาต้องได้รับโทษ ทุกคนฟังคำกูให้ดี พรุ่งนี้สามโมงเช้าไปเจอที่ท้องพระโรงหลวง กูจะเป็นตัดสินคดีความไอ้ศักดา กับแม่ห้ามสุนันทาด้วยตัวกูเอง
ครับเคืองครับมาไม่ทันเขาครับ
จะเป็นตายอย่างไรก็ยอม
สักดา
ศักดาก็พร้อมที่จะตาย สุนันทายอดดวงใจ ตายไม่กลัว ไม่ต้องกลัวนะสุนันทา ไปกับพี่
และแล้วศักดา
ไปแล้ว ด้วย